ลุ้นการโหวตนายกรัฐมนตรีและการจัดตั้งรัฐบาลโดยพรรคลำดับสองหลังเพื่อไทยยันเสนอชื่อเศรษฐาชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทั้งที่ไร้ฐานเสียงสนับสนุนในพรรคและส่อมีปัญหากับพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล ล่าสุดมีข่าวสะพัดว่าแนวทางการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีของนายเศรษฐาจะไม่ผูกพันกับผลงานเดิมของพรรคร่วมจัดตั้งที่เคยบริหารกระทรวงนั้นๆซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับพรรคร่วมจัดตั้งเป็นอย่างมากถึงขั้นอาจมีการเสนอให้เปลี่ยนตัวผู้ที่จะถูกเสนอชื่อของพรรคเพื่อไทยจากเศรษฐาเป็นแพทองธารเพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลของพรรคอันดับสองอย่างพรรคเพื่อไทยเป็นไปด้วยความราบรื่นจับตาพรรคเพื่อไทยจะเปลี่ยนตัวผู้ถูกเสนอชื่อชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยจากนายเศรษฐาเป็นแพทองธารหรือไม่การจัดตั้งรัฐบาลโดยพรรคอันดับสองจะสำเร็จจริงหรือร่วมเกาะติดไปกับเราทางสถานีข่าว Top News